ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2026 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดแล้วกันนะครับทุกคนเลยก็พูดถึงข่าวดีเพิ่มเติมนะครับทุกคนเกี่ยวกับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับทุกคนรับรางวัลนะครับทุกคนสูงสุด 80,000 เลยนะครับทุกคนก็มาดูเลยกันนะครับว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์แบบไหนนะครับทุกคนแล้วก็ในเกมนะครับทุกคนตอนนี้นะครับมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างเราทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เข้าเกมมาเหมือนเดิมนะครับทุกคนเจอกับ login โบนัสนะครับทุกคนเป็นโบนัส login นะครับรับไป 60,000 GP แล้วก็ 50 eFootball Coin นะครับและต่อมานะครับทุกคนเป็นแคมเปญ800เป็น 900 ล้านดาวน์โหลดนะครับทุกคนอันนี้ก็คือมีการแจกฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเป็น Yu-Gi-Oh นะครับทุกคน Collaboration Campaign นะครับทุกคนมี eFootball ฟรีนะครับทุกคนเป็น eFootball Coin แล้วก็ GP นะครับผมแจกฟรีทุกวันเลยนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเกมนะครับอันนี้คือหน้าตาของสิ่งที่เข้ามาใหม่เบื้องต้นนะครับก็มาทำการกดรับกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าหลายคนก็น่าจะมีการกดรับฟรีกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับเนย์มาร์ JR นะครับทุกคนเลยก็ eFootball Coin ฟรีนะครับทุกคนเงิน GP แบบฟรีๆนะครับวันนี้ก็น่าจะรับฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับทุกคนเรามาดูกันที่นักเตะที่เข้ามาใหม่กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแพ็คนักเตะต่างๆนะครับทุกคนมาเน้นย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับทุกคนย้ำนะครับว่ามาทำการเน้นย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนว่ามีการแจกฟรีอะไรกันบ้างนะครับมีแพ็คของบัลลงดอร์นะทุกคนแพ็ค Showtime Brazilian League แพ็คเจลีกนะครับทุกคนแพ็ค Player of the Week ยูฟ่านะครับทุกคน Player of the Week การ์ดเขียวนะครับแล้วก็มีการแจกฟรีตรงนี้ครับทุกคนเป็นนักเตะฟรีนะครับทุกคนมีเนย์มาร์ JR แจกฟรีไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีนักเตะไฮไลท์ของทีมชาติฝรั่งเศสอีก 5 คนเลยด้วยกันนะครับทุกคนที่จะมีการแจกฟรีนะครับทุกคนอันนี้คือในส่วนของรายละเอียดการแจกฟรีต่างๆนะครับทุกคนนักเตะทั้งหมดก็คือ 6 คนเลยด้วยกันนะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ต่างๆนะครับนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับแล้วก็อีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI นะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์อีเวนต์เพื่อรับของฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่ครับทุกคนเนี่ยย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าสำหรับแคมเปญล่าสุดนะครับทุกคนเป็นแคมเปญของยูกิโอนะครับทุกคนมีการแจกฟรี1ก็คือเป็นเนย์มาร์ JR นะครับแล้วก็อีก 5 คนที่เหลือนะครับเป็นนักเตะของทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มีนักเตะเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับเรามาดูข่าวดีเพิ่มเติมกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนอย่างที่ทราบมาดีนะครับว่าผมเองได้ทำการเกริ่นไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับทุกคนนี่ครับทุกคนสนามแรกแห่งการประลองฝีมือโอกาสเป็นนี่ครับทุกคนเป็นนักเตะเป็นผู้เล่นเป็นนักแข่งนะครับทุกคนชิงรางวัล 80,000 เลยนะครับก็คือง่ายๆทุกคนเราเข้าไปที่เพจของ e-League Thailand นะครับ ก็คือเป็น e-League เป็นฝ่ายจัดนะครับทุกคนเราเข้าไปที่เพจของ e-League Thailand นะครับผมแล้วก็เลื่อนมานะครับจะเจอกับโพสต์นี้ครับทุกคนสิ้นสุดการรอคอยนะครับทุกคนเปิดรับสมัครการแข่งขัน eFootball Mobile Thailand Championship 2025 Presented by Bond นะครับทุกคนอันนี้คือมีการเปิดรับสมัครแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับรายละเอียดนะครับทุกคนการแข่งขันรอบคัดเลือกนะครับโหมดออนไลน์นะครับทุกคนก็คือมีประมาณนี้ครับทุกคนก็คือสามารถสมัครนะครับทุกคนได้แต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับทุกคนในที่เขาเขียนผิดนะครับจริงๆคือสามารถ ลงแข่งสมัครแข่งได้แค่วันที่ 30 กันยายนเท่านั้นนะครับแล้วก็อันนี้คือรายละเอียดเบื้องต้นนะครับทุกคนเงินรางวัลรวม 80,000 เลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนี่มี QR Code นะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อ่านรายละเอียดกันให้ครบด้วยนะครับสำหรับ EMTC นะครับทุกคน eFootball 2026 นั่นเองนะครับทุกคน ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรายการดีๆแบบนี้นะครับทุกคนคุณอาจจะเป็นนักแข่ง pro player ก็เป็นได้ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปสมัครลงแข่งกันเยอะๆแล้วกันนะครับก็มาทำการอัปเดตข่าวสารให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ